เคยฝันกันไหมฮะว่าอยากจะมีที่ดินสักผืนที่มันไม่ใช่เป็นแค่บ้านนะ แต่เป็นแหล่งอาหารที่มั่นคง แถมยังสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้ด้วย วันนี้เราจะมาแกะพิมพ์เขียวสำหรับการสร้างฟาร์มในฝันบนพื้นที่ขนาดกำลังดีที่ 2 ไร่กันครับ ถ้าเกิดว่าคำตอบคือใช่แล้วก็ชุดข้อมูลนี้แหละฮะคือสิ่งที่เรากำลังตามหาเลย เราจะมาเปลี่ยนความฝันที่ว่าเนี่ยให้กลายเป็นแผนการที่มันจับต้องได้ ไปทีละขั้นตอนกัน และนี่คือหัวใจสำคัญเลยฮะที่จะเป็นแนวทางของเราในวันนี้ คือมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองนะฮะไม่ใช่แค่การปลูกพืช แต่เป็นการออกแบบระบบนิเวศ ที่ทุกตารางนิ้วของที่ดินเนี่ยจะทำงานร่วมกันอย่างเต็มศักยภาพที่สุด เอาละฮะ มา เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกสุดเลย นั่นก็คือการวางรากฐานนั่นเอง เพราะว่าการวางแผนที่ชาญฉลาดเนี่ยคือหัวใจของฟาร์มที่ประสบความสำเร็จเลยครับ คือก่อนที่เราจะไปขุดดินหรือลงต้นไม้สักต้นเนี่ย สิ่งที่ต้องทำก่อนเลยก็คือ การวิเคราะห์พื้นที่หรือ Site Analysis พูดง่ายๆก็คือเราต้องทำความรู้จักที่ดินของเราให้ดีซะก่อน เพราะที่ดินแต่ละผืนมันมีลักษณะเฉพาะตัวของมัน เราต้องเป็นคนที่รู้จักที่ดินของเราดีที่สุด เพื่อที่จะดึงศักยภาพของมันออกมาได้เต็มที่ ลองนึกภาพตามนะฮะ แค่ 3 ข้อเนี้มันส่งผลกับการตัดสินใจของเราทุกอย่างเลยนะฮะ ทิศทางแดดกับลมเนี่ยจะบอกเราได้ว่าควรสร้างบ้านตรงไหนให้อยู่แล้วเย็นสบาย หรือจุดที่ต่ำที่สุดของที่ดินเนี่ยก็คือบริเวณที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการขุดบ่อเก็บน้ำส่วนชนิดของดินก็จะบอกเราว่า เราควรปลูกอะไรดี แล้วต้องปรับปรุงดินยังไง ทีนี้พอเรารู้จักที่ดินของเราดีแล้วใช่ไหมฮะ ก็ถึงเวลามาแบ่งโซนกันแล้ว และนี่คือโมเดลที่ทรงพลังมากๆเลย นั่นก็คือหลัก 30 30 30 10 ซึ่งเป็นแนวทางที่ชัดเจน และก็สมดุลมากๆสำหรับการวางผังฟาร์มของเรา ลองดูตามภาพนี้เลยฮะ จะเห็นว่ามันแบ่งเป็น 4 ส่วนชัดเจนเลย 30%แรกให้กับแหล่งน้ำซึ่งสำคัญที่สุดเลยนะฮะ 30%ต่อมาสำหรับพืชหลักที่สร้างรายได้ อีก 30%ก็เป็นสวนผสมที่ปลูกพืชหลากหลายเอาไว้กินไว้ใช้ และ 10%สุดท้ายสำหรับบ้านและก็โรงเรือนต่างๆ เป็นการแบ่งส่วนที่โอ้โห ลงตัวมากๆเลย มันทำให้ฟาร์มของเรามีความสมดุลทั้งในเรื่องอาหาร รายได้ แล้วก็การใช้ชีวิต โอเค จากพิมพ์เขียวบนกระดาษเมื่อกี้ ตอนนี้เราจะมาลงลึกถึงสิ่งที่เรียกว่าชีวิตในฟาร์มกันบ้าง โดยเริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือน้ำครับ คือการมีน้ำอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอฮะ เราต้องจัดการมันให้เป็นด้วย การขุดบ่อแบบมีตะพัก หรือว่าทำเป็นขั้นบันไดเนี่ยจะช่วยป้องกันการพังทลายของดินได้ดีมาก ส่วนการวางท่อเมน แล้วก็ติดตั้งระบบสปริงเกอร์ ก็จะช่วยประหยัดทั้งน้ำแล้วก็แรงงานของเราในระยะยาวได้แบบมหาศาลเลย ลองนึกดูสิฮะว่ามันจะเปลี่ยนการทำฟาร์มจากงานที่แบบหนักหนาสาหัสให้กลายเป็นเรื่องที่จัดการได้ง่ายขึ้นขนาดไหน และนี่คือเคล็ดลับที่ผมว่ามันสุดยอดมากเลยนะฮะสำหรับพื้นที่เล็กๆเนี่ยคือการเปลี่ยนมุมมองจากการปลูกพืชบนพื้นดินเฉยๆ มาเป็นการใช้พื้นที่ในแนวตั้ง นี่แหละฮะคือวิธีที่จะทำให้ทุกตารางเมตร สร้างผลผลิตได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ ลองนึกภาพตามไปพร้อม ๆ กันนะฮะ เรามีไม้สูงคอยให้ร่มเงา มีไม้ผลระดับกลางเป็นอาหารหลักของเรา ข้างล่างก็มีพืชผักสวนครัวปลูกแซมไป บนพื้นดินก็มีพืชคลุมดินช่วยรักษาความชื้นเอาไว้ และใต้ดินก็ยังมีพืชหัวให้เราขุดกินได้อีก ทั้งหมดเนี่ยมันทำงานร่วมกันเหมือนเป็นป่าขนาดย่อมๆเลยฮะที่คอยเกื้อกูลกันเอง อันนี้เป็นเคล็ดลับสำคัญมากๆเลยนะฮะ เป็นทริคที่ไม่อยากให้มองข้ามเด็ดขาดเลย กล้วยเนี่ยมันโตเร็วมาก มันช่วยสร้างร่มเงา แล้วก็เก็บความชุ่มชื้นในดินทำให้มันกลายเป็นเหมือนโรงอนุบาลตามธรรมชาติสำหรับพืชอื่นๆ ที่เราจะเอามาปลูกตามทีหลังนั่นเองครับ เอาละฮะมาถึงภาคปฏิบัติกันแล้ว ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่า โห มันเป็นงานใหญ่หรือเปล่า ไม่ต้องกังวลเลยฮะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราแบ่งโครงการทั้งหมดเนี่ยออกเป็นระยะระยะที่เราสามารถจัดการได้ง่าย ๆ เห็นไหมฮะ การไล่ลำดับแบบนี้มันสำคัญมากๆเลย เราต้องทำงานโครงสร้างให้เสร็จก่อน แล้วค่อยๆบำรุงดิน จากนั้นค่อยปลูก แล้วสุดท้ายพอระบบนิเวศมันเริ่มอยู่ตัว ค่อยเอาสัตว์เข้ามา มันทำให้เป้าหมายใหญ่ ๆ ของเราเนี่ยดูจับต้องได้ แล้วก็เป็นไปได้จริงมากขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้หลังจากที่เราลงแรงกันไปแล้วเนี่ย มาดูกันดีกว่าฮะว่า ผลตอบแทนผลลัพธ์ที่ได้กลับมา รวมถึงประโยชน์ในระยะยาวของฟาร์มโมเดลนี้เนี่ย มันจะคุ้มค่าขนาดไหน ดูตารางนี้สิฮะ มันทำให้เราเห็นภาพชัดมากๆเลยนะ ว่าฟาร์มของเราเนี่ยจะสร้างความมั่นคงทางการเงินให้เราได้ยังไงบ้าง เราจะมีผลผลิตรายวันไว้ลดค่าใช้จ่าย มีผลผลิตรายเดือนไว้จ่ายบิลต่างๆ มีผลผลิตรายปีไว้เป็นเงินออม แล้วก็ยังมีไม้เศรษฐกิจที่เหมือนเป็นเงินบำนาญหรือมรดกของเราในอนาคตได้อีกด้วย และสุดท้ายฮะ นี่อาจจะเป็นคำแนะนำที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือ เริ่มจากเล็กๆ อย่าทำเยอะจนเราดูแลไม่ไหว ความยั่งยืนมันไม่ได้มาจากการทำทุกอย่างให้เสร็จในคราวเดียวนะฮะ แต่มันมาจากการเริ่มต้นในขณะที่เราจัดการได้ แล้วค่อยๆ ขยายผลออกไป และที่สำคัญคือทำให้เราสนุกไปกับการสร้างฟาร์ม เพราะเป้าหมายจริง ๆ มันไม่ใช่การสร้างให้เสร็จ แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับผืนดินของเราต่างหาก และสุดท้ายนี้ฮะคำถามสำคัญมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะทำได้ยังไง แต่มันอยู่ที่ว่าระบบนิเวศแบบไหนกัน ที่เราอยากจะสร้างมันขึ้นมาด้วยมือของเราเอง หวังว่าชุดข้อมูลนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเดินทางสู่ฟาร์มในฝันของทุกคนนะครับ